งานแต่งงานจัดว่าเป็นงานมงคลของคนทั่วโลก แต่ละประเทศก็จะมีธรรมเนียมแตกต่างกันไป รวมถึงประเทศไทยที่จะมีขนบประเพณี พิธีมากมาย รวมไปถึงข้าวของต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการจัดงาน จะมีความอ้างอิงถึงความหมายของวัตถุที่จะเอามาใช้ รวมไปถึงอาหารที่จะต้องมีความหมายดี เพื่ออวยพรให้กับคู่บ่าวสาว และก็ต้องมีอาหารที่เลี่ยงจะนำมาทำในงานแต่งงานเช่นกัน วันนี้อับดุลเลยขอรวม แปด อาหารไม่มงคล ห้ามมีในงานแต่งที่อาจจะมีความอร่อยและเป็นของโปรดใครหลายคน แต่กับงานมงคลสมรสนี้ถือว่าเป็นเรื่องต้องห้ามครับ หนึ่ง ตีนไก่ ตีนไก่ถือว่าเป็นส่วนที่ใครหลายคนไม่กิน แม้จะนำไปประกอบอาหารมีกลิ่นหอมชวนทาน แต่ในอีกแง่ก็เป็นของโปรดของใครหลายคน แต่ตีนไก่จัดว่าเป็นส่วนประกอบต้องห้ามที่จะนำมาใช้ทำอาหารในงานแต่งงาน เพราะโบราณมีความเชื่อว่าถ้ามีอาหารที่มีตีนไก่จะทำให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีเหตุทะเลาะกันจนเลือดตกยางออกเหมือนกับไก่เวลาตีกัน จึงทำให้หลายงานแต่งไม่มีอาหารที่ประกอบด้วยตีนไก่เลย สอง ขนมจีน ขนมจีนในความเป็นจริงคืออาหารที่มักจะพบเจอบ่อยๆในงานเลี้ยง งานมงคลหลายงาน เพราะสามารถทำน้ำยาเลี้ยงแขกได้หลายอย่าง ทำในปริมาณเยอะได้ เพราะสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัย และตัวเส้นขนมจีนที่ยาวก็มีความหมายมงคลถึงความยืดยาว และเหมาะจะอวยพรให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่ถ้ากระบวนการลวกเส้นเกิดขาดหรือเปื่อยยุ่ย มันก็จะเป็นลางไม่ดีให้กับคู่บ่าวสาว ที่อาจจะหมายถึงความรักที่ไม่ยืดยาว จึงเป็นอีกเมนูที่ถ้าฝีมือการทำเส้นไม่เก่งพอ ควรเลี่ยงที่จะมีในงานแต่งงานครับ สาม หมี่กรอบ ความอร่อยและความกรอบของหมี่กรอบเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคน จนเป็นขนมยอดนิยมที่ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่หรือคนสนิทกันเยอะมาก แต่กลับมาเป็นของต้องห้ามในงานแต่งงาน ตามความเชื่อที่ว่าถ้ามีหมี่กรอบที่หักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่ในงาน จะไปบั่นทอนความรักของคู่บ่าวสาวให้สั้นลง แม้ว่าความรักของบ่าวสาวจะเป็นเรื่องของคนสองคน แต่เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นลางไม่ดี หลายงานแต่งก็เลยไม่มีหมี่กรอบเป็นอาหารอยู่ในงานเลยครับ สี่ แกงบอน คำว่าบอนแน่นอนว่ามีความหมายไม่ค่อยจะดี แม้จะเป็นแกงที่มีรสชาติอร่อยมาก ถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ แต่มันไม่เหมาะสมเลยสำหรับงานแต่งงาน เพราะแกงบอนเปรียบได้กับปากบอน ปากเสีย ปากไม่ดี หากมีในงานแต่งจะทำให้คู่บ่าวสาวนั้นมีปากเสียงทะเลาะกัน และนอกจากแกงบอนแล้ว อาหารที่ชื่อและลักษณะไม่เป็นมงคล เช่น ต้มโคล้ง ต้มเปรต ผัดสตอ ผักกระถิน แกงร้อน ก็ถือเป็นของต้องห้ามในงานแต่งด้วยเช่นกัน ห้า ขนมถังแตก ขนมถังแตกเป็นขนมคู่แข่งขนมเบื้องในงานวัดเลยก็ว่าได้ แต่ความอร่อยของงา เนื้อแป้งนิ่ม และมะพร้าวอ่อนก็เป็นของต้องห้ามในงานแต่งงาน โดยชื่อของขนมที่สื่อความหมายว่าคู่บ่าวสาวอาจจะมีปัญหาการเงินในอนาคต ขัดสนเรื่องเงินทอง บ้านแตก ไม่มีความสุขในชีวิตคู่ ความจริงแล้วขนมถังแตกไม่ค่อยนิยมทำในงานเลี้ยงไว้รับแขกสักเท่าไหร่ และโดยความเชื่อหลายๆอย่าง ขนมถังแตกก็กลายเป็นเมนูต้องห้ามในงานแต่งไปด้วยครับ หก ขนมบ้าบิ่น ขนมบ้าบิ่นเป็นขนมไทยที่มีเนื้อมะพร้าวผสมกับแป้งย่างบนกระทะจนเกิดความหอม มีให้ทานได้ทั่วไปทั้งงานมงคลต่างๆ งานเลี้ยง แต่ไม่ใช่กับงานแต่งงาน เพราะโบราณถือว่าขนมบ้าบิ่นไม่เหมาะสมจะเอามาใช้ในงานแต่ง เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้บ่าวสาวทะเลาะกัน จนถึงขั้นเลิกรากันไป แม้จะหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงแค่ไหน แต่กันไว้ดีกว่าแก้ จึงสังเกตได้ว่าหลายๆงานแต่งจะไม่มีขนมบ้าบิ่นอยู่ภายในงานเลย เจ็ด ขนมที่ทำมาจากสละ ระกำ ท้อ บ๊วย และแห้ว นอกจากชื่อเมนูขนมหรืออาหารต่างๆที่มีความหมายไม่ดีจนเป็นของต้องห้ามในงานแล้ว วัตถุดิบหลายอย่างที่มีชื่อในแง่ลบเช่น สละ ระกำ ท้อ บ๊วย หรือแห้ว ก็เป็นวัตถุดิบต้องห้ามที่จะมีผสมในเมนูอาหารหรือขนมในงานแต่งงานอย่างเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่าคู่รักจะต้องพบเจอแต่ความชอกช้ำ ไม่สมหวังในชีวิตคู่ และความคิดนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณ จึงสังเกตได้ว่าผู้ใหญ่หลายคนจะไม่นิยมนำส่วนผสมชื่อไม่ดี มาใช้เป็นส่วนผสมในการทำขนมหรือของหวานในงานแต่งงานเด็ดขาด แปด ฝอยทอง ขนมฝอยทองจัดเป็นขนมทองเก้ามงคลร่วมกับขนมทองอย่างอื่น แต่ก็กลายมาเป็นขนมต้องห้ามด้วยความเชื่อคล้ายกับขนมจีนว่าถ้าเส้นขาดหรือเปื่อยยุ่ยจะทำให้ความรักของบ่าวสาวไม่ยืดยาว แต่ถ้าสังเกตดูแล้วจะมีหลายงานแต่งที่มีขนมฝอยทองไว้ในงาน เพราะมีวิธีแก้เคล็ด คือต้องทำให้เป็นเส้นยาวสมบูรณ์ จับเป็นแพรได้สวยงาม หากไม่เป็นดังนั้นเชื่อว่าคู่บ่าวสาวจะครองรักกันไม่ยืดเหมือนกับเส้นฝอยทองที่ขาดจากกันไป และทั้งหมดก็คืออาหารและขนมที่จัดเป็นของต้องห้ามในงานแต่งงาน โดยความหมายของส่วนผสมหรือชื่อที่มีความหมายเป็นไปในแง่ลบ ไม่เหมาะสมสำหรับการอวยพรให้คู่บ่าวสาวรักกันอย่างยืนยาว ถึงแม้ว่าจะมีหรือไม่มีอาหารไม่มงคล การแต่งงานก็ยังเป็นเรื่องของคนสองคนที่ตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกันเพื่อสร้างครอบครัว องค์ประกอบอย่างอื่นภายในงานแต่งจึงถือว่าเป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีชีวิตคู่ที่มีความสุขและมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในอนาคตมากกว่า